พระราชประวัติสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชชนนี หม่อมเจ้ารำเพยสิริวงศ์ หม่อมเจ้ารำเพยสิริวงศ์ประสูติวันพฤหัสบดีที่ 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2377 ทรงเป็นพระธิดาพระองค์รองในสมเด็จพระบรมราชมาตามหายกาเธอ พระองค์เจ้าสิริวงศ์กรมหมื่นมาตยาพิทักษ์ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ต้นราชสกุลสิริวงศ์กับหม่อมน้อย ทรงเริ่มรับราชการในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตำแหน่งพระมเหสี เมื่อพุทธศักราช 2396 ต่อมาได้รับการเฉลิมพระนามเป็น สมเด็จพระนางเจ้ารำเพยภมราภิรมย์ ทรงมีพระราชโอรสธิดารวม4พระองค์ดังนี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจันทรมณฑล กรมหลวงวิสุทธิกษัตริย์ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมี กรมพระจักรพรรดิพงศ์ สมเด็จพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุข เจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์ กรมพระยาภานุพันธ์วงศ์วรเดช สมเด็จพระนางเจ้ารำเพยภมราภิรมย์ เสด็จสวรรคต วันจันทร์ที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2404 สิริรวมพระชนมายุได้ 28 พรรษา ในรัชสมัยรัชกาลที่ 5 ทรงสถาปนาพระบรมอัฐิเป็นกรมสมเด็จพระเทพศิรินทรามาตย์ และในสมัยรัชกาลที่ 6 ทรงสถาปนาพระบรมอัฐิเป็นสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี